เพราะว่าชีวิตเรานะครับ ในการเดินทางอ่ะ 50% นะเราฝากไว้ที่ยางนะฮะ ยางดีเราก็เดินทางปลอดภัยยางห่วยแล้วก็ชีวิตเราก็มีความเสี่ยงไปด้วยนะครับผม สวัสดีครับก็หลังจาก ที่เราใช้ยาง Heritage Forte นะครับจับคู่กับเจ้านี่เลยครับ Xmax 300 ของเรานะสีเหลืองนะครับผมก็มีเพื่อนๆหลายคนก็ถามมาว่าการใช้ยางของเราเป็นยังไงบ้างยางดีไหมก็ยังมีถามมาเรื่อยๆนะครับใน channel ของเรานะฮะก็คือ channel ไปไหนก็ไปเลยนะครับอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับอย่าลืม ก็เดี๋ยวเราจะพูดถึง ภาพรวมในการใช้ยางแล้วกันว่ามันเป็นยังไงบ้างนะไม่พูดพร่ำทำเพลงไปกันเลย ก่อนอื่นนะครับยางเส้นนี้ถูกเปลี่ยนเข้ามาใส่เจ้า X-Max ผมเนี่ยช่วงปลายเดือนธันวาของปี 2559 นะครับผมก็หลังจากที่เราเปลี่ยนปุ๊บเราก็ไปทริปเลยนะฮะอ่างขางครับผมกรุงเทพอ่างขางก็ไม่ไกลไม่ไกลนะครับนิดๆหน่อยๆอ่ะฮะ ก็คือช่วงที่เราเปลี่ยนนะครับจะอยู่ที่ เลขไมล์นะครับอยู่ที่ 39,842 กิโลนะครับ ขับไปขับมานะตอนนี้นะปัจจุบันนะฮะอยู่ที่ 62,940 นะครับผมก็ ยางเส้นนี้นะครับใช้ไปแล้วทั้งหมด 23,000 กับอีก 98 กิโลนะครับผม และวันนี้นะฮะผมกำลังจะไปเปลี่ยนเจ้ายางเส้นนี้ออกไปเพราะว่ามันหมดสภาพแล้วนะฮะแข็งโป๊กแตกลายงาร้าวทั้งเส้นเลย ยางเส้นนี้นะครับผลิตอยู่ในช่วงของสัปดาห์ที่ 3 ของปี 2019 นะก็ถือว่ายางปีนิดๆนะไม่ถือว่าเก่ามากนะครับผมแต่ว่าสภาพนี่คือเหมือนแบบ ดองมาแล้วประมาณ 5 ปี ลมยางเราเติมกันที่เท่าไหร่นะครับก็คือ ยางหน้าเราเติมอยู่ที่ 29-30 นะครับลักษณะการเติมลมยางของเรานะครับก็จะอยู่ที่การใช้งานฮะถ้าใช้งานคนเดียวนั่งคนเดียวขี่คนเดียวนะครับผมจะเติมอยู่ที่ประมาณ 19 นะฮะอันนี้ล้อหน้านะล้อหลังก็อยู่ที่ประมาณ 30 ประมาณนี้แต่ถ้าแบบมีการบรรทุกนู่นนี่นั่นนะก็ จะมีบวกไปนิดหน่อยประมาณ 2 ปอนด์นะฮะส่วนข้อมูลล่าสุดที่ผมทักไปถามทางเพจของ Heritage มานะ เขาก็มีคำตอบให้เราแบบงงๆนิดนึงอย่าง X-Max ใช่ป่ะใต้เบาะจะบอกว่าหน้า 29 หลัง 30 32 อะไรเงี้ย พวกเนี้ยผมก็จะเติมอยู่ที่ประมาณนี้นะก็คืออิงตามใต้เบาะของรถเราเป็นหลักนะ ก็คือมันเป็นยางสากลที่ใช้ทั่วไปอะแต่พอมาเติมมาใช้ Heritage แล้วอะ ขอแนะนำเขาบอกว่ามันเป็นยางที่เสริมผ้าใบ3ชั้น ก็ไม่รู้ว่ามันจำเป็นไหมแล้วทีเนี้ยมันการเติมลมยางเนี่ยมันก็ไม่เหมือนชาวบ้านเขา ที่เขาแนะนำมานะ ยางหน้าแม่งให้เติม24เว้ยแล้วก็ยางหลังให้เติมประมาณ เท่าไหร่วะเดี๋ยวแป๊บนะดูก่อน ผมเปิดที่แชทไว้ โอเคเจอแล้ว ยางหน้านะครับขอให้เติมอยู่ที่24ส่วนยางหลังนะครับให้เติมที่28ซึ่ง มันขัดกับฟิลลิ่งและก็ลักษณะการใช้ชีวิตแล้วก็ ยางทั่วๆไปเขาไม่เติมกันน้อยขนาดนี้ แล้วทีเนี้ยผมก็ใช้เติมอย่างเงี้ยไปตลอดตลอดตลอดแล้วก็มันมีปฏิกิริยากับยางเส้นนี้นะเดี๋ยวเราจะพาไปดูช่วงท้ายคลิปว่ามันมีอะไรบ้างนะผม อ่ะโอเคเราถึงไหนกันแล้วเติมลมยางใช่ไหม คือทาง Heritage แนะนำให้เราเติมหน้า24หลัง28ซึ่ง กูทำใจไม่ได้ว่าที่จะต้องเติมขนาดนี้อ่อนเกิน ลักษณะการขับขี่ของเราในชีวิตประจำวันนะครับผม วันวันหนึ่งก็จะขับอยู่ที่ประมาณ 90-100 โลประมาณนี้แหละแล้วก็ขับไปทำงานนู่นนี่นั่นนะแล้วก็มีเสาร์อาทิตย์มีทริปบ้างก็ทริปที่เลยแหละไม่ทริปบ้างหรอกไปแม่งทุกที่แหละ โอเคสรุปยาง Heritage Forte ดีไหมสำหรับผมนะอันนี้ผมเป็นคนใช้งานจริงๆไม่อวยแบรนด์ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ ช่วงใหม่ๆที่ผมเติมที่ผมใส่ Heritage มาผมก็ทำคลิปรีวิวนะแต่ก็ไม่ได้พูดถึงข้อดีข้อเสียแต่แค่บอกว่ายางแม่งลายสายฟ้าดูเฟี้ยวเฟี้ยวดี ก็คือมันลายมันสวยนั่นแหละ แต่พอเอามาใช้งานจริงนะเดี๋ยวเราจะมาสรุปด้วยเหตุผล ง่ายๆเลย ในการขับขี่นะผมแบ่งเป็น4ช่วงนะครับผมช่วง 5,000 กิโลแรกอันนี้ก็จะยังเป็นช่วงฮันนีมูนนะครับคุณภาพยางดอกยังดีดอกยังนิ่มนะครับเกาะโค้งดีเยี่ยมนะฮะอันนี้ก็คือช่วงที่1นะครับผม หลังจากนั้นก็คือช่วงที่2นะครับก็จะคิดเป็น 10,000 กิโลถึง 15,000 ช่วงนี้บอกเลยว่า ยางของเราเริ่มมีการปริร้าวกันบ้างแล้วนะผมแต่ว่าก็มีบางดอกที่มันปริเล็กปริน้อยแต่บางดอกที่บางร่องยางนะครับก็คือปริในระดับแบบโอ้น่ากลัวกันเลยทีเดียวนะครับก็ช่วงนี้ก็มีอาการดอกยางปริแล้วก็ยางเริ่มกระด้างแล้วก็เริ่มไม่โอเคแล้วแหละแต่เราก็ยังไม่ได้ไปเปลี่ยนนะผมว่ายังทำใจไม่ได้นะครับ ต่อมานะครับ ช่วง 15,000 ขึ้นไปนะครับ 15,000 บวกๆนะครับผมก็แน่นอนครับยางแข็งโป๊กแข็งกระด้างเลยครับ แต่เราก็ยังลดสเปคการเติมลมมาให้ได้อิงกับทางที่ทาง Heritage แนะนำมานะครับผมก็คือ 24 28 อันนี้คือระยะที่3นะฮะก็คือ 15,000 บวกๆต่อมาครับ 20,000 บวกๆไม่ต้องพูดถึงครับเข้าโค้งนี่กูย่องกันเลยครับไม่กล้าเทโค้งเลยครับยางแม่งแข็งโป๊กนะฮะเราก็เลยแบบไม่โอเคเท่าไหร่กับสมรรถนะแล้วก็คุณภาพของยางนะครับผมว่ามันค่อนข้างแย่นะฮะ แล้วก็งั้นเดี๋ยวผมขอสรุปเลยกันว่าเราใช้ยาง Heritage เราสมควรที่จะใช้ไหมนะฮะก็ สำหรับผมนะฮะยาง Heritage ผมไปเปลี่ยนมาคู่ละ3,500 บาทนะครับผมก็ อายุการใช้งานที่แบบสามารถใช้งานได้ดีมีคุณภาพนี่นะครับอยู่ที่ประมาณ 5,000 ถึง 10,000 โลเนี่ยประมาณนี้แหละไม่เกินนะครับผมก็ช่วงนี้ขับดีขับนุ่มรีดน้ำก็ได้พอประมาณนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้เทโค้งไม่ได้เจอฝนอะไรมากนะครับมีช่วงที่ไปอ่างขางก็มีฝนพอสมควรแบบเวลาฝนตกเนี้ยเราก็ไม่ได้ขับเร็วมันก็เลยแบบ ไม่ได้ลื่นไม่แถอะไรบ้างก็มีเหวอน้ำมากนะเล็กๆน้อยๆแต่ก็ไม่ได้รุนแรงมากนะผม นั่นแหละครับก็คือช่วงแบบไม่เกิน 5,000 ถึง 10,000 โลเนี่ยผมว่ายังโอเคอยู่แต่พอหลังจากนั้นอะยางแม่ง ไม่โอเคเลยแล้วก็เจอกับ คำปรึกษา คำให้คำแนะนำของทางเพจ Heritage Thai แล้วอ่ะที่มันเป็นเพจของ Heritage Thailand นะเมื่อก่อนเขาเพิ่งเปลี่ยนชื่อไป เขาก็แนะนำมาว่าอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ไม่ได้แสดงความรับผิดชอบหรือว่าอะไรยังไงนะคือยางแตกยางร้าวอ่ะแล้วไงเขาก็แค่ขออภัยครับขอโทษที่ ยางเขาอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นนะฮะแต่ผมก็ไม่ได้สนใจนะฮะเพราะว่ายังไงผมก็ เตรียมที่จะเปลี่ยนอยู่แล้วแหละแต่ว่า ช่วงนี้ช็อตนะครับ <laughs> ก็เลยยังไม่ได้เปลี่ยนนะฮะก็เดี๋ยวก็น่าจะไปหาทางไอตัว IRC แหละเพราะว่ามันราคาย่อมเยาแล้วก็เพื่อนผมก็ใช้อยู่แล้วมันก็โอเคอยู่นะ และอีกสาเหตุหนึ่งที่ผมไม่ได้เปลี่ยนนะฮะเพราะว่าผมเสียดายน้ำยาไลท์ออนที่ผมเติมเข้าไปนะฮะน้ำยาไลท์ออนนี่ก็คือหน้าหลังก็ประมาณ 1,300 1,400 ก็ ซึ่งไอ้น้ำยาไลท์ออนเนี่ย มันจะมีปฏิกิริยาอะไรกับยางของเขาไหมอันนี้ผมก็ไม่รู้นะแต่ว่า ยางคนอื่นเขาไม่เป็นไงยางกูเป็นคนเดียวก็เลยยังงงเนี่ยว่ามันเพราะอะไร <laughs> การขับขี่เหมือนชาวบ้านไหมก็ปกตินะขี่ทำงานขี่เที่ยวขี่ทริปก็แค่นี้แบบว่าชีวิตเอาอะไรมากมาย ถามว่าเราจะเปลี่ยนเจ้ายาง Heritage มาอีกไหมก็ผมคงบอกว่า bye bye แล้วแหละ bye bye แล้วแหละ bye bye แล้วแหละ หลายๆคน อาจจะชอบก็ได้นะ แต่สำหรับเราคงไม่แล้วแหละ คืออันไหนที่มันดีนะเว้ยเราก็จะบอกว่ามันดีแล้วก็ เราก็จะใช้ต่อๆไปเรื่อยๆนะแต่ถ้าเราใช้แล้วมันดีแล้วช่วงแรกมันดีช่วงหลังมันห่วยอย่างเงี้ยเราก็คงจะไม่กลับไปใช้มันอีกแล้วครับไม่ว่าจะเป็นเมื่อไหร่อะไรยังไงนะก็คือภาพลักษณ์ภาพจำมันเสียแล้วอ่ะมันก็ไม่โอเคแล้วปะก็นั่นแหละครับก็ มาแนะนำและมาบอกนะครับว่าสำหรับเพื่อนๆแฟนๆที่ถามมาในช่องของเรานะครับว่า ยางเขาดีไหม มันก็ดีในระดับนึงอ่ะแต่ก็คือว่า 3,500 มันก็น่าจะได้ดีกว่านี้ไหม <laughs> แต่เดี๋ยวเราไปเปลี่ยน IRC ก็ประมาณ 3,000 ก็ประมาณนี้แหละไม่น่าเกิน ส่วนจะดีมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวมาพูดให้ฟังกันอีกทีนึงนะครับผมส่วนจะไปเปลี่ยนร้านไหนนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าร้านไหนมีขาย IRC บ้างนะใครรู้ก็แนะนำหน่อยเพราะว่าเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงใกล้ๆเนี้ยหยุดยาว3วันเนี่ยเราก็มีทริปแล้ว ต้องเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าชีวิตเรานะครับ ในการเดินทางอ่ะ 50% นะเราฝากไว้ที่ยางนะฮะ ยางดีเราก็เดินทางปลอดภัย ยางห่วยแล้วก็ชีวิตเราก็มีความเสี่ยงไปด้วยนะครับผม คือทั้งหมดทั้งมวล ในช่วงเวลาเกือบ1ปีที่เราอยู่กับเจ้า Heritage มา ก็ ชีวิตเราปลอดภัยอยู่ช่วง 5,000 โลแรก ที่เหลือเราก็มีความเสี่ยงตลอดนะครับ ทั้งยางปริยางแตกยางแข็งยางกระด้าง โอ้มาเต็มเลยครับ โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปดูสภาพยางแล้วกันว่ามันเป็นยังไงบ้างนะ ก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆตัดสินใจกันเองแล้วกันว่า ควรที่จะลงทุนกับเจ้ายางเส้นนี้หรือเปล่า ส่วนเพื่อนคนไหนที่บอกว่าดีก็ปล่อยเขาไป แต่ส่วนตัวที่เราใช้แล้วบอกว่ามันห่วยแล้วก็ไม่ไปใช้มันเองนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ คลิปนี้ของเรานะครับ โอเค ไปละไม่รู้จะพูดอะไรฝนจะมาแล้วด้วย ไปละ เบื้องต้นนะที่เราเจอนะครับ แต่คนอื่นไม่รู้ว่าเจอเหมือนผมหรือเปล่านะ ก็คือมีอาการยางแตกนะครับ ตามร่องเนี่ยครับนี่ฮะ ผมว่ามัน แผลค่อนข้างใหญ่อันนี้แผลยาวที่สุดแล้วนะ เดี๋ยวผมจะมานับให้ดูว่ามันจะมีกี่แผลนะครับผม เริ่มจากอันนี้เลยครับ1 2นะ3นะ4ครับ5ครับ นี่ครับมันรอยไปยาวๆเลย แผลที่5ร่องนี้ไม่มีร่องนี้ไม่มีแผลที่6ครับ อันนี้ก็แบบปริแบบเห็นเนื้อเลยอะ แผลที่7อันนี้ไม่เท่าไหร่ไม่นับ แผลที่8แผลที่9และนี่แผลที่10ชัดเจน